ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธรูป ไม่ว่าจะไปอยู่ที่แห่งไหน ก็ทำให้คนวิวาท ทะเลาะกันค่ะ นอกจากมีบันทึกในพงศาวดารกล่าวไว้ว่า พระแก้วมรกตกับพระบาง มีผีประจำองค์พระที่ไม่ถูกกัน อยู่ร่วมกันเมื่อใด ก็จะทำให้บ้านเมืองไม่มีความสงบสุข จนต้องอัญเชิญพระบางกลับไปอยู่ที่เมืองหลวงพระบางตามเดิมแล้ว ก็ยังมีพระพุทธรูปอีกสององค์ ที่มีทั้งดีทั้งร้าย องค์หนึ่งงามแปลกตา ก่อให้เกิดสวัสดิมงคล แต่อีกองค์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ทำให้คนเกิดทะเลาะวิวาทกัน จนถึงกับมีคนจดไว้ว่า ทำให้ใครทะเลาะกับใครบ้าง เมื่อครั้งสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จไปตรวจราชการที่มณฑลฝ่ายเหนือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้พระพุทธรูปโบราณมาสององค์ นำมาไว้ที่วังวรดิต ถนนหลานหลวง ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กำลังทรงสร้างวัดเบญจมาบพิตร วันหนึ่ง ได้ตรัสกับกรมพระยาดำรงว่า มีพระราชประสงค์ พระพุทธรูปที่จะตั้งเป็นพระประธานที่ศาลาการประเรียนสักองค์ แต่จะต้องมีขนาดที่พอเหมาะ และให้งามสมกับที่เป็นพระประธานจะหาได้หรือไม่ กรมพระยาดำรงได้กราบทูลว่า เมื่อขึ้นไปเมืองเหนือได้พระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ขนาดตรงตามพระราชประสงค์ ถ้าโปรดจะถวาย ต่อมาอีกสองสามวัน พระพุทธเจ้าหลวงมีพระราชกิจ เสด็จไปเมืองสมุทรปราการ เพื่อรับพระบรมสารีริกธาตุที่รัฐบาลอินเดียถวาย และทรงแวะที่วังวรดิต ก่อนจะเสด็จไปสถานีรถไฟหัวลำโพง พอทอดพระเนตร พระพุทธรูปองค์นั้นที่ท้องพระโรง ก็ออกพระโอษฐ์ว่า พระองค์นี้งามแปลกตาจริงๆ ตรัสสั่งกรมวังให้จัดยานมาศกับขบวนแห่มีเครื่องสูงกลองชนะ ไปรับพระพุทธรูปองค์นั้นไปยังพระบรมมหาราชวัง และทรงขนานพระนามถวายว่า พระพุทธนรสี สมเด็จกรมพระยาดำรง ทรงนิพนธ์ไว้ในนิทานโบราณคดีว่า มีคนชอบพูดกันว่า พระพุทธนรสี เป็นพระที่มีอภินิหารให้เกิดความสวัสดิมงคล อ้างว่าตัวฉันผู้เชิญลงมา ไม่ช้าก็ได้เลื่อนยศจากกรมหมื่นขึ้นเป็นกรมหลวง พระพุทธจารย์มา เมื่อยังเป็นพระมงคลทิพมุนี ผู้อำนวยการปฏิสังขรณ์ เป็นพระราชาคณะสามัญ ก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ชั้นเทพ แม้พระพิสุกเปี่ยม ช่างหล่อผู้แต่งพระพุทธนรสี ต่อมาในไม่ช้า ก็ได้มีสมณศักดิ์ เป็นที่พระครูมงคลวิจิตร เขาว่ากันดังนี้ เมื่อถวายพระพุทธนรสีไปแล้ว กรมพระยาดำรงก็ได้นำพระพุทธรูปอีกองค์ ที่ได้มาจากเมืองทุ่งยั้ง และได้ส่งไปให้พระพุทธจารย์มาปฏิสังขรณ์เหมือนกัน มาตั้งบูชาแทน ต่อมาประมาณสองเดือน ได้ไปเยี่ยมเจ้าจอมมารดาชุ่ม พระมารดาก็ได้รับคำถามว่า ได้ยินว่าที่ไปได้พระมาจากเมืองเหนือองค์หนึ่ง มักทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันจริงหรือ สมเด็จกรมพระยาดำรง นิพนธ์ไว้ในนิทานโบราณคดีว่า ฉันไม่เคยเล่าเรื่องเดิมของพระองค์นั้นแก่ใคร ชะรอยจะมีคนในพวกที่ได้ขึ้นไปเมืองเหนือกับฉันในครั้งนั้น ไปบอกให้ท่านทราบ แต่เมื่อท่านรู้แล้ว ฉันก็เล่าเรื่องให้ท่านฟัง ตามเขาบอกที่เมืองอุตรดิตถ์ ท่านพูดต่อไปว่า เมื่อก่อนมาที่ในบ้าน ก็อยู่เป็นปกติ ตั้งแต่ฉันเอาพระองค์นั้นมาไว้ในบ้าน ดูเกิดวิวาทบาททะเลาะกันไม่หยุด ท่านส่งเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซึ่งท่านได้ให้จดชื่อคนวิวาทมาให้ฉันดู มีทั้งผู้ดีและไพร่ วิวาทกันถึงหกคู่ ท่านตักเตือนแต่ว่า ขอให้ฉันคิดดูให้ดี ฉันกลับมาคิดดูเห็นว่า ถ้าขืนเอาพระองค์นั้นไว้ที่บ้านต่อไป คงขัดใจมารดา จึงไปเล่าเรื่องให้พระพุทธจารย์ฟัง และถวายพระองค์นั้นให้ท่าน รับเอาไปไว้ที่วัดจักรวรรดิ แต่นั้นเรื่องพระพุทธรูปองค์ที่ได้มาจากเมืองทุ่งยั้งก็เงียบไป ต่อมาอีกหลายเดือน กรมการเมืองอุตรดิตถ์คนหนึ่ง ซึ่งได้เคยไปเมืองทุ่งยั้งด้วยกันกับฉันมา ลงมากรุงเทพมหานคร ไปหาฉันที่บ้าน ฉันเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องพระองค์นั้น แล้วนึกขึ้นว่าถ้าฝากให้เขาเชิญกลับขึ้นไปไว้ที่วัดพระมหาธาตุเมืองทุ่งยั้งอย่างเดิม จะดีกว่าเอาไว้ที่วัดจักรวรรดิ จึงสั่งให้คนไปขอพระองค์นั้นคืน พระพุทธจารย์มาตกใจจึงรีบมาหา ตั้งแต่พระองค์นั้นไปอยู่ที่วัดจักรวรรดิ ท่านสังเกตเห็นมักมีเหตุวิวาทบาททะเลาะเกิดขึ้นในวัดผิดปกติ แม้จนเด็กลูกศิษย์ซึ่งเคยเป็นคนเรียบร้อยมาแต่ก่อน ก็ไปตีหัวเจ๊กขายเจียมอี ท่านรำคาญใจ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เผอิญพ่อค้าชาวหัวเมืองคนหนึ่ง ซึ่งเคยรู้จักกับท่านมาก่อน เข้ามาค้าขายทางเรือถึงกรุงเทพ เขาแวะไปหาท่าน พอเห็นพระพุทธรูปองค์นั้น ก็ชอบใจ จึงเอ่ยปากขอ ท่านจึงให้พระองค์นั้น แก่พ่อค้าคนที่ขอไปเสียแล้ว เขาจะพาไปทางไหนก็ไม่รู้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระแสความ เรื่องพระพุทธรูปองค์ที่ได้มาจากเมืองทุ่งยั้งเพียงเท่านั้น ได้แต่หวังใจว่า พ่อค้าคนที่ได้พระไป ไม่รู้เรื่องเดิมของพระองค์นั้น บางทีจะไม่ไปเป็นเหตุให้เกิดวิวาทบาททะเลาะเหมือนหนหลัง นี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อแปลกๆของคนสมัยก่อนค่ะ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวกับพระพุทธรูป แต่ก็ได้มีบันทึกไว้เช่นนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ